สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคลิปเรียนออนไลน์ รายวิชาประวัติศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ชุมชนของเรานะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่อง สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนมานิตานุเคราะห์ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ครูผู้สอนคุณครูกุสุมามีทัพค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่หนึ่ง อธิบายการเปลี่ยนแปลงสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนด้านต่างๆ ข้อที่สอง วิเคราะห์สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชน ข้อที่สาม สนใจศึกษาทำความเข้าใจระหว่างวิถีชีวิตของคนในอดีตกับคนในปัจจุบัน สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชน เมื่อเวลาผ่านไปวิถีชีวิตของคนในชุมชนต่างก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย สิ่งที่นักเรียนเห็นได้ชัดเจนก็คือ ตัวนักเรียนเองที่เจริญเติบโตขึ้น และก็ได้เลื่อนชั้นจากชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งมาเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ชุมชนในสมัยก่อนกับในสมัยปัจจุบันก็มีความแตกต่างกัน ทั้งนี้มีสาเหตุมาจากการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า ทำให้มีการสร้างถนน สร้างทางรถไฟ สร้างสนามบิน และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพิ่มมากขึ้น ในปัจจุบัน ลักษณะการดำรงชีวิตของผู้คนในภูมิภาคต่างๆ ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตในลักษณะที่คล้ายกันก็คือ เปลี่ยนจากสังคมเกษตรกร เป็นสังคมเมืองมากขึ้น และมีการรับวัฒนธรรมจากตะวันตกเข้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตมากขึ้น คนรุ่นใหม่ก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเพื่อการศึกษาและการประกอบอาชีพ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้น ก็เป็นผลมาจากปัจจัยหลายๆปัจจัยนะคะ ซึ่งมีปัจจัยหลักๆดังนี้ค่ะ ด้านแรกก็คือด้านภูมิศาสตร์ ภูมิศาสตร์ก็คือด้านของที่ตั้งหรือพื้นที่ต่างๆ ส่วนด้านที่สองก็คือด้านอาชีพ ก็คือการประกอบอาชีพต่างๆนั่นเองค่ะ และด้านที่สามด้านสุดท้ายก็คือด้านวัฒนธรรมและความเจริญในสมัยใหม่ค่ะ ด้านแรกนะคะในด้านของปัจจัยด้านภูมิศาสตร์นั้น การที่พื้นที่หลายแห่งนะคะแห้งแล้งหรือว่าประสบกับปัญหาภัยธรรมชาติต่างๆนะคะทำให้การเพาะปลูกเนี่ยไม่ได้ผล รวมทั้งปัญหาการขยายเขตที่อยู่อาศัยและโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งลุกล้ำเข้าไปในเขตเกษตรกรรมนะคะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถทำการเกษตร หรือทำการประมงได้ทำให้รายได้เนี่ยไม่พอเลี้ยงครอบครัวค่ะ ประชาชนก็เลยต้องเลิกทำอาชีพเกษตรกรรม บางคนก็ขายที่ดินให้กับนายทุน แล้วก็ย้ายเข้ามาหางานทำในเมือง ทำให้ในเมืองเนี่ยเกิดเป็นชุมชนแออัดค่ะ ส่วนปัจจัยด้านอาชีพนั้น คนในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนอาชีพจากเกษตรกรรมนะคะ เข้าสู่ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมมากขึ้น เพราะว่ามีโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก ทำให้ลักษณะสังคมเกษตรกรรมแบบเดิม ที่ผู้คนดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย อยู่ในภูมิลำเนาของตนเอง ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปนะคะ มีการอพยพเข้ามาทำงานในเมือง หรือทำงานต่างจังหวัดมากขึ้น ทำให้คนในสังคมเนี่ยไม่มีความใกล้ชิดหรือผูกพันกัน เพราะต้องใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ ต่างคนต่างอยู่นะคะ ซึ่งในปัจจุบันเองเนี่ยทางภาครัฐนะคะ ก็ได้มีการแก้ไขปัญหาการอพยพเข้ามาหางานทำในเมืองของประชากร ด้วยการส่งเสริมให้ผลิตสินค้าจากทรัพยากรที่มีในท้องถิ่นนะคะ อย่างเช่นโครงการผลิตสินค้า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ หรือ โอ ท็อป นั่นเองค่ะ ซึ่งทำให้ประชาชนเนี่ยมีรายได้มากขึ้น จะได้ไม่ต้องอพยพเข้าไปหางานในเมือง ผลิตภัณฑ์ โอ ท็อป นะคะ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราก็อย่างเช่น ไข่เค็มไชยา เป็น โอ ท็อป ที่ขึ้นชื่อ ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะซื้อไปเป็นของฝากของขวัญให้คนอื่นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือผ้าไหมพุมเรียงค่ะ สามารถหาซื้อได้นะคะ ไปเป็นของฝากหรือของที่ระลึก ทำให้ประชาชนในพื้นที่มีงานทำและมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ลดการอพยพเข้าไปเป็นชุมชนแออัดในเมืองค่ะ ด้านสุดท้ายด้านวัฒนธรรมและความเจริญสมัยใหม่ค่ะ เมื่อบ้านเมืองของเรามีความเจริญ ก็ทำให้วัฒนธรรมแบบสังคมเมือง และความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะ แพร่เข้าไปยังทุกพื้นที่ โดยผ่านสื่อประเภทต่างๆ ตลอดจนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในเมืองไทยนะคะ ก็จะนำวัฒนธรรมแบบตะวันตกนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมแบบเมืองหลวงเนี่ยแพร่กระจายไปยังภูมิภาคต่างๆ คนรุ่นใหม่เนี่ยจึงนิยมรับวัฒนธรรมแบบใหม่นะคะ ก็เลยทำให้ลืมวัฒนธรรมท้องถิ่นเดิมไปค่ะ และเมื่อบ้านเมืองได้รับการพัฒนา ก็มีการตัดถนนเพิ่มมากขึ้น การสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ ก็จะทำให้ความเจริญเนี่ยแพร่เข้าไปยังชนบท ซึ่งก็จะมีทั้งผลดีและผลเสียต่อชีวิตแบบเดิมนะคะ อย่างเช่น การขยายตัวของเขตอุตสาหกรรม และที่อยู่อาศัย ทำให้มีการถมคูคลอง สร้างถนน ส่งผลให้การสัญจรทางน้ำเนี่ยลดน้อยลง การใช้น้ำในแม่น้ำลำคลองก็ลดน้อยลง คนส่วนใหญ่ในประเทศก็หันมาใช้น้ำประปาแทนค่ะ ก่อนจะจบบทเรียนวันนี้ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองทำกันดูนะคะ โดยให้นักเรียนทำลงไปในสมุดค่ะ ก่อนจะทำงานทุกครั้งนักเรียนอย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดของคุณครูกันค่ะ คุณครูให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนในอดีต ในด้านต่างๆ ที่คุณครูกำหนดให้ แล้วก็นำมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันค่ะ เรามาดูกันค่ะ ในด้านการประกอบอาชีพ คนในอดีตส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอะไรกันคะ นักเรียนลองเดาดูนะคะ อาจจะเป็นชาวนา ทำไร่ หรือว่าเกษตรกรค่ะ ส่วนในปัจจุบันคนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพ พนักงานบริษัทหรือทำงานโรงงานค่ะ ด้านการแต่งกาย คนในอดีตจะแต่งกายด้วยผ้าไหม ผ้าฝ้าย นุ่งผ้าถุง หรือสวมสรงค่ะ และคนในปัจจุบันจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าตามสมัย ใส่ผ้าใยสังเคราะห์ค่ะ ด้านการสื่อสาร คนในอดีตจะใช้การสื่อสารโดยการส่งจดหมาย ส่งโทรเลข ส่วนในปัจจุบันนั้น สื่อสารกันผ่านทางโทรศัพท์มือถือ หรือสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ดูวิดีโอจบแล้วนะคะ ใครไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง หรืออ่านเพิ่มเติมจากในหนังสือได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านนะคะ อ่านหนังสือทบทวนแบบฝึกหัด ที่สำคัญเลยดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ